สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในช่อง LLN Gaming นะครับ หรือหลังเลิกงาน Gaming นะครับ วันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเกม Seven Knights 2 ได้ทำการอัปเดตตู้ตัวละครใหม่เข้ามา ก็เราก็จะมาเปิดตามหาตัวละครใหม่ ก็คือที่อัพเข้ามา 2 ตัวก็เป็นอะไรนะ ยูริ คือยูริตัวแดงบวกนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของเลน ตัวแดงธรรมดา หรือตัวตำนานเนาะ มันจะเรียกอะไร ตัวตำนานบวกกับตัวตำนานธรรมดา โอเค วันนี้ก็จะมาตามหาน้องเลนกันนะครับ เรา channel เราไม่ค่อยหวังตัวแดงบวกเท่าไหร่ก็อย่างน้อยเราก็ได้ตัวตำนานธรรมดามาอยู่ในสิ่งสถิตใน ID สวัสดี ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนเรานะครับ จานบอสเขากลับมาแล้ว <laughs> สวัสดีจานบอส <laughs> เฮ้ย จานบอสเงียบเลย โลโล เอา ฮัลโหลโลโลจานบอส
เออได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ดิดเจ๊ง
จานบอส จานบอส จานมีผิดพลาดนิดหน่อย
ส้นตีนจานส้นตีนอะ
<laughs> เอาไม่ใช่จานอ่ะ ได้ยิน ก็วันนี้เพื่อน ตอนนี้เพื่อนบอสจะมาเปิดกับเราด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปกี่ตู้นะ ตู้ล่าสุดที่เปิดนี่ตู้อะไรนะ
เออตัวอะไรวะ
ตู้ล่าสุดอะจำได้ไหมที่เปิดอะเปิดใคร หลังจากใครเปิดอะไรอีกวะ ไม่ได้เปิดแล้วใช่ไหม
มีเดี๋ยวนะเออว่ะตู้ล่าสุดตัวอะไรวะเดี๋ยวนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันก็นานมากแล้วที่เขาไม่ได้เปิด วันนี้เราก็จะมาเปิดพร้อมกันละนะ
มันจำกัดไงรูบี้มันจำกัด
คือ รู้ดีจำกัดรู้ดีเข้าใจเข้าใจ
เออ
วันนี้เราก็จะมาเปิดในด้านส่วนของตัวละครน้องเลนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรียกว่าน้อง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เข้าผิด ตัวละครเลนตำนานธรรมดาหรือตัวละครตำนาน
เรียกง่ายๆก็แดง
絶対に守ってみせる。
โอ้โห แค่ cutscene ก็เท่แล้ว มังกรสายฟ้าแห่งรุ่งอรุณเลน ประเภทสมดุลนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาอ่าน skill คร่าวๆของน้องก่อนแล้วกัน เริ่มจาก skill ultimate นะครับ เลนจะสร้างความเสียหาย 1,050% ของแรงโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตเส้นตรงด้านหน้า 6x9 เมตร ก็คือยังไงเนี่ย ซึ่งรวมรอบข้าง
ก็คือ
คือ ulti นี่เหมือนไอรีนปะ
ไม่ไอรีนคือมันเป็นแบบเป็นวงกลมเลยอ่ะอันนี้น่าเป็นเส้นตรงเหมือนของ
เป็นเส้นตรงพุ่งไปเหรอ
แค เออน่าจะเป็นเหมือนแค
อ๋อ ก็คือจะมีโอกาสนี่ก็คือมีโอกาส จะสร้างความเสียหายอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไม่ใช่นี่มันของอันนี้ป่ะพิชิตลงทัน
อันนี้เลด
คือจะมอบสถานะไฟฟ้าช็อตใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆ 4.7 4.7 วินาทีและเพิ่มปริมาณความเสียหายที่ได้รับ 30% โอเค
ตัว damage แรงขึ้น
Active Skill ก็เพิ่มพลังโจมเพิ่มความเร็วโจมตีอะไรนะสร้างความเสียหาย 140% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตวงกลม 6 เมตร ที่มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางและมอบผลลดความเร็วเคลื่อนที่และความ เร็วโจมตีในอัตรา 100% รวมทั้งมอบผล เพิ่มความเร็วโจมตีให้แก่ตนเองในอัตรา 100% นี่คือแบบ คือสร้างสถานะคือลดความเร็วโจมตีลดความเร็วเคลื่อนที่ ของฝั่งตรงข้ามใช่ไหม เป็นเวลา10 วิ เฮ้ยน่าสนใจ ตัวอารีนาอะไรเนี่ย อันนี้ก็ มอบความเสียหาย skill อะไรพายุพิทักษ์ มอบความเสียหาย 112% ให้112คุณว่ะ ไปช่างมันเถอะ
เดี๋ยว
ของว่าโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดโอเค แล้วมอบผลไฟฟ้าช็อตในอัตรา 40% เอ้ย เอาว่ะมอบ คือแบบมีโอกาสติดไฟฟ้าช็อต 40% โอเค อันนี้อะไรโทสะโจมตีพุ่งโจมตีและสร้างความเสียหาย 140% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขต ที่มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางมันแปลแบบงงๆนะแบบยังไงที่มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางงง
ก็คือเอาสมมติว่าพุ่งไปตัวไหนก็นับตัวนั้นมั้ง
และมอบผลไฟฟ้าช็อตในอัตรา 40% รวมถึงผล อะไรอ่ะผลดึงตัวคืออะไร
ก็เหมือนแบบ skill ดึงของวันเดอร์ไง
อ๋อ รวมดึงตัวในอัตรา 100% ดึงมันมาหาเนี่ยนะ
เออรวบไง
อ๋อเออเจ๋งดีเว้ย
ก็รวบเสร็จของโบทองไง
ดึงตัว เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย passive skill ก็คืออัศนีพิพากษาเจาะทะลวงก็คือสร้างความเสียหายไม่สนพลังป้องกัน 90% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมด ที่อยู่ในสถานะไฟฟ้าช็อตโอเค คือ ตี ไม่สนดีฟ
คือกูงงตรงที่ว่ามีเห็นไหมไม่
สนเดฟไม่สนดีฟเฉยไม่สนเดฟ
ไม่สนป้องกัน91แล้วก็เขียนตัวได้40คือยังไงวะ
งงเลย
อ๋อคือ damage 91ที่ทำ
คือแบบ 90% ของพลังโจมตีแต่ไม่ถ้าไม่สนอันนี้ไงลบเดฟแค่
แล้ว เบอร์
40โอเคนี่ยูริ
私の魅力にやられちゃったのかしら。
ใครว่ายูริไม่ awake ดูร่างก่อนจะเป็นกลับมาเป็นร่างเดิมนี่มันนั่นมันยูริ awake ชัด นะเรามาอ่านยูริเอายูริตำนานบวกกัน ก็คืออะไรเนี่ย มันยางจิ้งจอกเก้าหาง Ultimate Skill สร้างความเสียหายโดยไม่สนพลังป้องกัน 600% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูในขอบเขตวงกลม 6 เมตร ที่มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางและมอบผลลุ่มหลงในอัตรา 60% เฮ้ย ก็คือแบบสร้างความเสียหายไม่พอแล้วยังแบบสามารถควบคุมจิตใจศัตรูได้อีก สุดยอดเลย
แต่โอกาสมัน60ไง
ในอะไรนะ โอ้ย60 90% แม่ง ตีแม่งยังไม่ติดเลยอะอาวุธอะจะติดไหมเนี่ย
<chuckles>
<laughs> สร้างอะไรเนี่ย เปลวไฟแห่งความเงียบงัน แม่งมันแปลแบบเปลวไฟเงียบงันเลย อะไรนะสร้างความเสียหาย 450% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมด ในขอบเขตวงกลม 6 เมตร ที่มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางโดยแบ่งตามจำนวนของศัตรูที่ถูกโจมตี อ๋อโอเค มันก็เหมือนว่ามันแชร์ damage อะไรเงี้ยเนาะแชร์ damage ก็คือสร้างความเสียหายเนี่ย ถ้ามีเยอะก็แชร์ไป อันนี้เพลิงสามหาง ก็คือสร้างความเสียหาย 150% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตวงกลม 6 เมตร ที่มีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางและมอบผลลดพลังป้องกันอัตรา 100% เฮ้ย ลดเกราะด้วยโคตรเจ๋งลดพลังป้องกันลง
เอ
15% โอเค
อันนี้เวลหนึ่งไง
เดี๋ยวเวลอื่นนะ เวลอื่นน่าจะโหดกว่านี้ แล้วก็อันนี้อะไร ระบำล่อลวง อันนี้คือมอบความเสียหาย 300% ของพลังโจมตีให้แก่เป้าหมายและมอบผลลุ่มหลงในอัตรา 100% อันนี้ skill แบบลุ่มหลงนะ ลุ่มหลงในความรัก
เนี่ยคือมันโกงตรงที่ลุ่มหลงแล้วก็โจมตีทีมตัวเองอะ
ก็ เฮ้ย ถ้าอย่างนี้แบบตัว damage มันโดนลุ่มหลงไปนี่แล้วมันตีแบบใส่ฝั่งนู้นใส่ตีกระจายน่าจะมันนะ <laughs>
ไม่ไม่มีใครใส่หรอกตีกระจายในอารีนา
เอามีดูถูกอะไรนะ ประดับแดงบวกจันทรา
<chuckles>
ผมใส่ครับผมใส่ ผมไม่มีอะไรใส่ ผมใส่ไปแล้ว
เกิน
<laughs> ก็มันไม่มีอ่ะ ไม่มี
ก็ไปฟาร์มดิเดี๋ยวมันก็ drop
อันนี้ passive นะครับ ลูกแก้วจิ้งจอกโบราณก็คือเมื่อตัวเองตายเนี่ยจะคืนชีพแล้วก็มอบผลเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มแถบ ultimate โอเคคืนชีพมาโดยคิด 10% 10.5% ของ HP สูงสุด แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 2% เป็นเวลา 15 วิ เพิ่มแถบ ultimate 4% อันนี้นั่นมันเวลแรกอยู่ไง ถ้าเวลมันน่าจะโหดกว่านี้ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มี2ตัวที่เข้าใหม่นั่น วันนี้เราก็จะมาเปิด ตู้ละ เดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมนิดนึงก่อนจะเปิดก็คือ กิจกรรมที่เข้ามาของอันนี้ก็คือแน่นอนสนับสนุนการพัฒนาก็มีทุกตู้ที่เข้านั่นเอง คือเรายิ่งอัพเรายิ่งก็จะได้ของรางวัลตามที่เห็นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมฟิลล่าสมบัตินั่นเองก็คือ ใช้ ยิ่งใช้จนถึง 3,000 ก็ได้ของรางวัลตามนี้ไปเลย เพิ่ม100 100 100 100 เขียว 200 ขาว 200 ขาว 300 ขาว แล้วก็ 150 เขียว ก็โอเคอยู่นะ มันก็ เพราะว่าช่วงนี้คือที่เขาฟาร์มกันก็เพื่อจะไป เดี๋ยวผมไปพูดในส่วนของนั้นเองนะ อันเรามาคุยในส่วนของกิจกรรมพิชิต raid 4 คนต่อก็นี่ก็คือเป็นการแบบสนับสนุนคนที่เคลียร์สมรภูมิชนะแค้นเซอินนะครับ ก็คือ raid เคลียร์ชั้น 11 ก็ได้ 1 ล้าน ชั้น 12 ได้กล่องวัตถุดิบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเลือกได้เปล่า
อืม
13 ก็ได้ 1 กล่อง 14 ได้ 1 กล่อง 15 ได้ 2 กล่อง แล้วก็ 10 แล้วก็อ๋อ mission พิเศษ
อันนี้ปาร์ตี้
เดี๋ยว
ไม่อันนี้เป็นเดี่ยวไง
อันนี้คือปาร์ตี้ใช่ไหม
อันนั้นปาร์ตี้ใช่ใช่
อันนี้เดี่ยวใช่ ปาร์ตี้ก็คือปาร์ตี้ขั้น6ขั้น5ใช่ไหมขั้น5ขั้น6ก็จะได้ร้านกับแล้วก็ วัตถุดิบ2กล่องโอเค เราก็จะมาดูในส่วนของร้านค้านะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือ
あら、アイテムを交換しないといけないわ。
ที่ผมแอบไปส่องๆมาก่อนนะก็แบบ
少し見ていきませんか？
ว่าเราก็แบบ นี่ครับ ก็เพิ่มในส่วนของร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็จะเพิ่มมาใน ส่วนของถุงนำโชคปีใหม่ ก็คือซื้อได้วันละ10ถุง ถุงละ 150,000 นะครับ ก็คือ ถุงนี้ จะเวลาเปิดแล้วจะได้ เศษอั่งเปายอนฮี 25 ชิ้น แล้วก็ได้ ชิ้นส่วนอัปเกรดพิเศษก็คือไอหินเหลืองๆที่เอาไปสะสมครบ100แล้วก็ได้หินอัปเกรดเหลือง1ก้อนนะครับ ได้แน่นอนถ้าเปิดหนึ่งถุงได้แน่นอนคือ2อย่างนี้ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้อะไรก็มี ใบเรียกเครื่องประดับแดงบวกหรือไอเทมอื่นๆ ที่ สามารถใส่เข้ามาได้ <laughs> แล้วคุณคิดว่า ใบเรียกประดับแดงไอประดับตำนานบวกเนี่ยมันจะ ได้ง่ายขนาดนั้นหรอ ก็สำหรับใครที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็คือ
ไม่
มันก็จะมาอยู่ในส่วนของ ผลิตนะครับ ถ้าเราเปิดมาเราก็จะมาดูอันนี้กิจกรรมอั่งเปาเห็นไหม ก็คือ ที่ไปคำนวณมานะครับ ในถ้าสมมุติเราใช้ Ruby ซื้อทั้งหมด คือมันถุงละ150 ถ้าซื้อ 27,000 Ruby คร่าวๆนะ ถ้าจำไม่ผิด 27,000 Ruby มันจะได้ 8,000 ถ้วน ก็คือสามารถมาแลกสัตว์ตำนาน ยอนฮี ชุดฮันบกนะครับ ก็ passive ของน้องก็เอาไม่ได้เหมาะไปเอื้อไปทาง PVP เท่าไหร่ เพราะว่าน้องเป็นสัตว์ตำนานธรรมดาเนี่ย ที่เอาไปใช้ในการฟาร์ม ซึ่งดีกว่ามัน passive มันน้องจะเขาเรียกว่าอะไร จะคล้ายๆพลาสมานะครับ ที่แบบเพิ่ม เดี๋ยวผมไปอ่าน passive ให้ดูก่อน ก็คือมันจะเพิ่มอย่างพลาสมาเนี่ย มันจะเพิ่มปริมาณเนี่ย เพิ่มอัตราพบบอสในการล่าสมบัติ 18% เนาะ แต่ของน้องยอนฮีเนี่ยมันจะประมาณ 30 ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวกันนะ นี่ไง 30 ก็คือเป็นเหมาะสำหรับการฟาร์ม แล้วก็มันเป็นสัตว์ตำนานแดงด้วย เพราะว่างั้นมันก็จะมี skill ข้างบนที่ดี เหมาะสำหรับการฟาร์ม ซึ่งแอบไปฟังข้อมูลคร่าวๆมาเขาบอกว่า patch เกาหลีปัจจุบันยังใช้อยู่นะครับ ตัวละครสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับ โอเค
เพราะยังไงก็ต้องตามอะ
แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่ง ก็คือกิจกรรมฟิลล่าสมบัติ ฟิลล่าสมบัตินะครับ ก็คือไปฟาร์มฟิลล่าสมบัติ มันจะ drop มาเป็นเหรียญนะเขาเรียกว่าเหรียญปีใหม่ที่เป็นรูปหน้าน้องยอนฮีชุดฮันบกนะครับ ก็รู้สึกมันจะฟาร์มได้ครั้งละ ไม่แน่ใจเห็นคร่าวๆในกลุ่มเพราะผมยังฟาร์มไม่ได้มันประมาณ10ต่อครั้งมันจะ drop ประมาณ10เหรียญ ก็คือถ้าคุณสะสมครบสะสมมาเรื่อยๆก็มาแลกของรางวัลได้ครับ ก็จะมีใบเรียกอัศวินตำนาน แล้วก็ดาบเซตใหม่ของดาบอวตารแห่งเนสตาเซอินเนาะเป็นดาบ speed แล้วก็ใบเรียกอุปกรณ์ก็มีของมากมายให้แลก ก็สำหรับใครที่ฟาร์มแล้วก็มาแลกได้นะครับ มีตอนนี้เราก็ตัดมาที่ stream ใน Discord ของจานบอสนะครับตอนนี้ <laughs>
จานบอดวะฟังแล้วตลกว่ะ
ตลกเลยฮะคือผมมีเรื่องอะไรจะเมาส์ให้ฟังครับ เพราะว่าครับจริงๆแล้วจานบอสเนี่ยตอนแรกแกมันเป็นอยู่สังคมเดียวผมครับ สังคมที่ไม่มีสัตว์แดงกับไม่มีประดับแดงบวกดีๆนะครับ แต่ตอนนี้เขาออกไปแล้วครับ ออกจากสังคมไปแล้วเขาทิ้งผม
ออกแล้วชีวิตมันดีขึ้น
ตอนนี้ผม ก็ยังไม่มีประดับแดงผมดีๆกับเขาเลย แล้วก็ไม่มีสัตว์แดงสักตัวเลย เกมนี้มันไม่ยุติธรรมเลย <laughs> มาตู้ มีอะไรจะพูดก่อนเปิดไหมครับ
เปิดเลยพูดทำไมวะ
เฮ้ย
นี่สคริปต์ด้วย นี่ไง
<laughs> ได้แล้ว หก
ได้ครบละ
เราได้โคแล้วนะ โอสัตว์ ไม่ใช่สัตว์แดง แม่งพูดสัตว์แดงจนติดละ
<chuckles> อยากได้ไง
ไม่เรียกสัตว์ตำนานแล้วครับ เรียกสัตว์แดงเพราะว่ามันแบบมันไม่ชินไงไม่รู้เรียกตัวละครแดง ตัวละครเด็กบวกนะตำนานบวก
ตำนานมันยาวไปไง
10 โล 20 โล เอ้ย
โอ้โห
เอาว่ะ จะแตกเปล่า เฮ้ย แตก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย 20 โลออก อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ใช่ร้อย โอ้โหแล้วดูที่เหลือ เขา
เฮ้ย
เขาล้วน เฮ้ยมีอยู่จริงว่ะ
20 โล
จาก141ที่ตู้
คือ ผมก็ไม่ผมคิดว่า รอบนี้ผมได้141แหละเพราะว่าตู้แล้วผมเปิด อากิล่ามันได้ 2 โลเหมือนกัน เปิด20 เปิด20 เมตรก็ออกละ ตู้นี้ผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะต้อง แบบ141เอ้ยเปิดสักหน่อยดิเปิดอีกสักหน่อย
มา อีกสัก ล้านตู้แล้วกันนะถ้าเกลือจริงอ่ะ
เอ้ยจะเปิดตู้นี้ทำไมอ่ะ
อยากได้ซ้ำ
อ๋ออยากได้ซ้ำเหรอ
จะได้รีบอัพเวลด้วย
ไอ้ยูริดิมันยูริ
เหมียวไม่หวัง
อ๋อไม่หวังเหรอ
เออ
นี่เขาอวยมากเลยครับ จานถ้าจานไม่อวยจานไม่เปิดต่อหรอก เฮ้ย
สคริปต์ รีบรีบรีบ โอ้
เฮ้ยจานใจเย็น
ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันก็สีฟ้านี่ใช่ป่ะแล้ว skip ได้อะ
เออ ถ้าเป็นผมผมน่าจะเปิดแคร์มากกว่านะ แต่จาน
46แล้วแพ้อะ
46นะ จานบอก
เอาตัวอื่นบ้าง
151นะ ฮะ
เฮ้ย41 41
ฉายาก็151อ่ะ
<chuckles> อ๋อ แล้วได้คารินด้วยนะ151อ่ะ โอ้โห
เฮ้ยเอาว่ะอันนี้เขา
โอ้โหไม่แตก
เฮ้ย ได้แล้วไม่หยุดครับเนี่ยคือผลของเขาได้แล้วไม่หยุด
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอา
เอาว่ะ
พอแล้ว แค่2โลก็พอแล้ว
ปึ๊บ
ได้ซ้ำจะได้ตัวอะไรกันนั่นเอง
อ่า
<chuckles> เอส สำหรับใครที่ตังหงิดตังหงิดเฮ้ยทำไม
เออ
Windows จานบอสมันเป็นอย่างนี้อ๋อ อดใจรอได้เลยครับ
ยุบ
อาจจะเห็น Windows 7 เนี่ยอาจจะเห็นค่าอีกอาทิตย์หน้าอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยนเป็น Windows อะไรนะ Windows 11 แล้วครับ เพราะจานบอส
โอเค
จะตัดสินใจซื้อโน้ตบุ๊กใหม่แล้ว หลังจากที่ใช้มาเนิ่นนาน
ตั้ง8 ปีแล้วมั้ง เครื่องเนี่ย
แน่เลย โอเค
อ่า สามถือว่าดีอยู่
โอเค ถือว่าดี
เหลือ รูบี้เหลือ
โอเค ลูวี่เหลือ ลูวี่เหลือซื้อนั่นเลย 27,000 อ่ะ
เหงาเปลือง
27,000 อ่ะ ได้ตัวละคร ชุดน้องยอนฮีน อันนี้เลยนะ <chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่เอา
ออกไม่มีกรอบอะเลนล่างนี้
โอเคครับ โอเค เดี๋ยว
โอ้เต็มอิ่ม
นี้ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่า
ไม่เคยโชคดีขนาดนี้มาก่อน
โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมต่อเลย ผมว่า ดวงของผมคง ผมไม่ได้หวังว่าจะออกก่อน แต่ขอให้มันตรงเรท
新しいものを拾ってきたどっち。次はもっといい。
จริงขอแค่ตรงเลนก็พอ
เอาละครับ จังหวะนี
自分の運命が気になりますか？
้ เปิดล่อไปก่อน
เออรอก่อนรอก่อน
เฮ้ย ตู้ใหม่ อ๋อ มีตู้นี้เพิ่มมาด้วยเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ตู้เพิ่มอัตราเซตของเซอิน โอเค เปิดอันนี้กับเปิดอันนี้อะไรคุ้มกัน เปิดอันนี้ไม่น่าจะเปิดถึงอ่ะ เปิดนี้ดีกว่า <laughs> เปิดไม่ถึงอ่ะ
อันเก่าของกูก็ไม่ถึง
ต้องได้ ใบเรียก ไม่ใช่ ต้องได้ประดับแดงบวกแล้ว
เฮ้ย หวังสูงจังวะ
<laughs> ไม่ได้ โอเคครับ ตอนนี้
อื้อหือ
เราก็ไม่อยู่กับ ก็ผม ขอทิ้งท้ายไว้ถ้าเปิดแล้วได้เลยอ่ะ ผมก็จะไม่เปิดละ
พักก่อนเหรอ
อันนี้ มาครับ ไปกดไปเลย10ครั้งแรกใช้อย่างนี้ โอ้โหจบแล้ว
เฮ้ยเผื่อแตก <chuckles>
อยาก 20 โลเหมือนจานบอสบ้างครับ
เออ
เฮ้ยหรือว่าจะแตก
นี่ไงนี่ไงเลน
นี่ไง ทุกคนได้แล้วไปพัก
เลนล่างฟ้า เฮ้ยเอามาขัดบอสได้นะเว้ย
หมอขัดบอสได้ใช่ไหมแต่ประเด็นมัน 50แล้วไง
เออ <chuckles>
50 แล้วไง
ไม่เผื่อหก
อ๋อเดี๋ยว 60ใช่ไหมอ๋อ
เผื่อ 60 ไง
โอเค
เออ
กลิ่นมันเริ่มตุ่ๆแล้วครับผมว่า เรา เปิดสัตว์เลี้ยงสักหน่อย โอเคมา เปิดต่อ
ดูดิ 141 ไหม
รอบนี้ได้แล้ว ได้แล้วรอบนี้
เฮ้ยเผื่อแตกเพื่อนเผื่อแตก
หุย <laughs> หุยในสุด
เชิงเชิญ
ผมก็ได้เฉิงเฉินมาแล้วโอ้โหหลังจากที่เปิด แล้วเปิดอีกโอ้โห แต่ว่าก็ไม่ได้ปั้นนะครับ
เออในเมื่อเรามีตัวที่ดีกว่าอยู่แล้วอะ
<laughs> เฉิงเฉินมาอย่างนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราจะได้ก่อน เพื่อนมาแล้ว ตัวละครหลักก็ต้องมาออกมาโอเคนี่ไงออกมาละ
<chuckles> กากกว่าเดิมอีก <clears throat>
เอ้ยเลทวันนี้มันแปลกๆอ่ะ มันเข็มมากๆเลยวันนี้
<chuckles>
เฮ้ย
ไม่มึงเค็มมากี่ตู้แล้ว
การันตีเหรอ
มึงเค็มมากี่ตู้แล้ว
การันตีเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกดสัตว์เลี้ยงล่อไปสักทีหนึ่ง
เออ
โอเคได้ฟ้า
ได้ฟ้า
ได้ฟ้า
ไม่อันนี้ถือว่าแย่นะได้ฟ้า
โอ้โห ได้ฟ้าก็ดีแค่ไหนละ มาวันนี้ วันนี้วันอะไรครับเนี่ยโอ้จบแล้ว จบแล้ว
ฟังจากเสียงน่าจะเกลือ
<laughs>
<chuckles>
141สินะ หวังว่าจะไม่ใช่141ธรรมดา
ขอแค่ไม่หลุดเรตอะ
<laughs> เฮ้ย อาจจะแถมยูริให้ก็ได้นะดูจากนี้
แถมมาก็ต้องปั้นหลายตัวเลยนะ
โอเค โอเคเซเว่นไนท์เล่นผมแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยอึ๊บโอ้โห
อุ้ยโอ้โห
141เลยนะ
ตำนาน141มาแล้วว่ะ
<laughs> โอเค <laughs>
รู้เลยว่า141 <chuckles> เดี๋ยวไวจังวะ120แล้ว
เอิ่ม คือแบบ
ไม่เกลือเท่าไหร่นะ
ไม่เกลือไม่เกลือ
เออไม่เกลือไม่ถือว่าไม่เกลือนะ
ไม่เกลือเลย โอเค
เอาละ <chuckles> 141
พร้อม มองหน้า
คือมึง141กี่ตู้ละ
หลายแล้วล่ะ <laughs>
สงสารว่ะ
ทำใจมาตั้งนานแล้วล่ะเพื่อน มาวันนี้ โหขนาดการันตีได้ยังเป็นเหลือง
คิดดู เนี่ยขออย่างเดียวอย่าหลุดเรท
新しい力で
เฮ้ย
黎明の
เออ
ไม่หลุดถือว่าไม่หลุด
意志をつないでみせる。
แต่ก็เกลืออยู่ดีนะ
เกลือจริง
はあ、絶対に守ってみせる。
มามังกรสายฟ้าแห่งรุ่งอรุณ โอเคครับผม
เค็มแต่ดี
141 เปิดสัตว์เลี้ยงต่ออีกสักหน่อย
เดียวว่ะ
โอ้ แม่งไม่ได้ ขอแสดงให้สักผมสักตัวได้ไหม แสดง
นะหวังการันตีน่าจะง่ายกว่า
เฮ้ย
อัพเลนครับ
หลบอะไรอย่างนี้ <laughs>
โอ้โหเฮ้ยผสมได้ยัง เรียบร้อยเลน36
โอเค ตอนนี้ก็ เป็นที่รู้กันนะครับว่าตู้นี้ผมเกลือนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะ
自分の運命が
พอหอมปากหอมคอแล้ว
気になりますか？
หอมมากเลยเพื่อน
เปิดตู้นี้ต่อเลยไหมเนี่ย
อิ่มอิ่ม
<laughs> ก็วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับก็น่าจะแค่นี้แหละ <sighs> ก็ลากันไปแบบซึมๆงี้นะครับ ก็สำหรับใคร
เฮ้ยอย่าคิดมากดิวะ
ก็สำหรับที่สำหรับสำไรอะไรนะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ
<chuckles>
ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ลาไปพร้อมกับความเกลือ ไปนั่งซึมต่อ
ตู้หน้าเดี๋ยวก็มาอย่าคิดมาก
ตู้หน้า ตู้ที่แล้วก็พูดอย่างนี้
<chuckles>
<chuckles>
ไม่ใช่แค่ตู้ที่แล้วเว้ยหลายตู้มาแล้ว